สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันอังคารที่ 6 มกรานะคะ ก็เป็นสัปดาห์แรกของปีนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้นะคะ ช่วงพักปีใหม่ใช่ไหม แล้วก็ได้ reset ตัวเองใช่ไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่เก๋คิดถึงเหมือนกัน แต่ว่าไม้แรกเมื่อวานตกรถไปแล้วนะคะ <laughs> อันนี้ไม่ได้นะคะ พอดีว่าเกี่ยวไม่ติดนะคะ ตกรถเมื่อวานนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครเทรดเป็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืม reset ตัวเองนะคะ ว่าปีใหม่เนี่ย เราจะทำอะไรบ้าง สวัสดีค่ะพี่แอน reset ในที่เนี้ยไปตั้งเป้าหมายนะคะ ว่าปีเนี้ยเราอยากให้อะไรเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ ทั้งในเรื่องของความสำเร็จ ทั้งในเรื่องของพฤติกรรมอะค่ะ ไปเขียนให้ชัดเจน แล้วสมมติว่าเป็นสาย trader นิดนึง ก็อาจจะต้องเขียนว่าเทคนิคที่เราจะเข้าเนี่ย เป็นเทคนิคอะไรเท่านั้น ต้องเกิดท่าไหนเท่านั้น เราก็ list ออกมาเลย 1 2 3 4 นะคะ เพื่อเราจะได้ไม่หลงทางในการเทรด เป็นการเริ่มต้นใหม่ว่า เนี่ย ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราเจอแล้วนะว่าท่าที่เรารู้สึกว่าเราจะไปต่อคือท่านี้นะ แต่ว่าท่าที่เรารู้สึกว่าเรา cancel ละ เราไปต่อไม่ได้ เราก็ต้องยกออกนะคะ แล้วปีเนี้ยเราก็มาเขียนเลยว่า ไอ้ท่าที่เราจะเลือกอะ เราจะใช้ demand supply time frame ไหน แล้ว demand supply ใน time frame เนี้ย เราจะให้เกิด pattern เนี่ยใน time frame ไหน อะไรแบบเนี้ย ก็คือให้เราอะไปเขียนเอาไว้ให้ชัดนะคะ การเทรดมันจะได้มีความชัดเจน มันจะได้ออกมาเป็นระบบที่เราจะได้กลายเป็นนิสัยอะ คือเรานึกออกไหมว่าการเทรดอะ มันก็เหมือนกับการเทรดอะ มันก็เหมือนกับการทำอะไรซ้ำๆอะ ทุกวันเนี้ยเราอาจจะไม่ได้ทำ เราอาจจะเทรดซ้ำๆ แต่เราไม่ได้เทรดท่าเดิมซ้ำๆอะ มันก็เลยทำให้เราอะยังไม่สามารถทำกำไรได้ เราลองเปลี่ยน mindset โดยการเทรดท่าเดิมซ้ำๆดูนะคะ แล้วเราจะเห็นว่า เอ้ย มันอาจจะไม่ได้กำไรทุกไม้ แต่สุดท้ายแล้วอะ เราสามารถทำกำไรได้นะคะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอะ มันเหมือนกับการขับรถอะ ทุกคนสังเกตไหมว่า ต่อให้คนนั้นอะ เขาจะเก่งหรือไม่เก่งอะ แต่พอเขาขับรถซ้ำๆอะ สุดท้ายเขาก็จะขับรถบนถนนได้เหมือนกับคนอื่นอะ โดยที่มันไม่ได้มีใครมาชี้วัดว่า คนนี้เก่ง คนนี้ไม่เก่งอะแต่สุดท้าย คนคนนั้นน่ะที่เขาทำพฤติกรรมซ้ำอะ เขาก็สามารถที่จะขับรถอยู่บนท้องถนนได้เหมือนกันน่ะ ทีนี้การเทรดก็เหมือนกันนะคะ เราจะต้องหาพฤติกรรมซ้ำของเราอะ ที่มัน match กับของกราฟอะให้ได้ แล้วเราก็จะทำท่านั้นนะคะ ซ้ำๆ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 มันอาจจะไม่ได้ 100% ในการ TP แต่ว่าตัวเราอะจะ 100% ในการได้ระบบนะคะ ดังนั้น ปีใหม่เริ่มต้นเซตตัวเองนะคะ สู้ๆนะคะ สวัสดีพี่ดา สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีพี่เต้ ไม้นี้ไม่ได้นะแหม่มเมื่อวานแหม่มตกรถนะคะ <laughs> อันนี้มันติดเอาไว้เฉยๆ คือมันเกี่ยวไม่ติดนะคะ มันติด spread ของโบรกนิดนึงนะคะ มันก็เลย ไม่ได้ออเดอร์นะคะ ตรงนี้ คือวางไว้พอดีเกินแล้วก็ไม่ได้ออเดอร์นะคะ สรุปเมื่อวานก็ ไม่ได้เทรดนะคะ เพราะว่ามี เมื่อวานเทรดแหละ เทรดไม้นี้แต่ว่าตกรถนะคะ <laughs> คือไม่ได้ออเดอร์เนาะ หลักการถามว่าตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวแหม่มจะอธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะว่าแหม่มเข้าด้วยในเรื่องของอะไรนะคะ ก็คือ มันเป็น demand ของ time frame 1 ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้นะ มันเป็น demand ของ time frame 1 ชั่วโมง แล้ว จังหวะที่ราคาค่ะ เขามาหา demand ตรงเนี้ย มันก็มี liquidity เนาะ มันมี throwback มันมีองค์ประกอบเยอะแยะมากมายเลย แล้วจังหวะเนี้ยค่ะ เขาเกิดการ engulfing เขา confirm พอ M15 เกิดการ engulfing แล้วอะค่ะ แหม่มก็เลยหาจุด confirm ในการเข้าเนาะแหม่มก็ไปเจอที่ M1 พอแหม่มไปเจอที่ M1 อะค่ะแหม่มก็วางออเดอร์ วางแบบพอดีไปอะมันก็เลยไม่ติดนะคะ ออเดอร์นี้ก็เลยไม่ได้ พอไม่ติดปุ๊บ ก็ไม่ได้ไปกด ไล่หรือกดอะไรนะคะ ก็ถือว่า มันไม่ได้ตามแผนอะก็ปล่อยมันไปนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราเทรดเนี้ยแหละ วิธีการก็คือทำซ้ำไม่ได้นะคะ กับซิ่งขับพี่เต้น่าจะซิ่งนะ เห็นกำไรอยู่ตั้งแต่ปลายปียันต้นปีอะยอมเลยอะ แม่ไม่ได้เปิดกราฟเป็น10วันอะแต่พี่เต้เทรดแบบ ตั้งใจมากอะ <laughs> แล้วกำไรด้วยอะอันนี้ปรบมือเลยนะอ่ะเดี๋ยวแมมขอลบทุกอย่างออกก่อนนะคะ เมื่อกี้อธิบายแล้วเนาะว่าไม้นี้เข้ายังไง แต่ว่าส่วนตัวไม่ได้ไม้นะ เพราะว่ามันติด spread นะคะ ต่อมาแมมจะมาดูซิดูมันกันเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นต้น เดือนใหม่ปีใหม่กันเลยนะคะ ปีใหม่ แต่ว่าทองคำอ่ะมันขึ้นมาแบบ ขึ้นแบบเหมือนจะไม่ลงอ่ะ ทุกคนดูสิ เห็นปะ เคยแม่มาเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ ถ้าเกิดใครจำได้เนาะ มันพูดเอาไว้ตั้งแต่ตรงเนี้ยว่าตอนที่เขาขึ้นมา เขาขึ้นมาไกลมาก ดังนั้นการที่เขาจะไปต่อเขาก็จะไปไกลมากเหมือนกัน นี่คือจุดที่เขา sideway ใช่ไหมคะ ดู week ดีกว่า ดู week ตรงนี้ก่อนดีกว่า อ่ะ เอาตรงนี้ก่อน เราอะเคยคุยกันเอาไว้ว่า ตรงเนี้ยมันคือ sideway ถ้าดีดออกจาก sideway ได้ใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะไปไกลทุกคนจำได้ปะ เพราะว่าตอนที่เขาขึ้นมากว่าจะ sideway อะ ฐานมันอยู่ตั้งแต่ตรงนี้อะ ถ้าเกิดเรานับกันจริงๆเลยแบบว่า เอาตรงนี้เลยอะ นี่คือฐานที่เขาขึ้นมา แล้วเขาพักใช่ไหมคะ ดังนั้นโอกาสที่จะไปต่ออ่ะ มันก็จะเท่ากับระยะตรงเนี้ย แต่ว่ามันไม่ใช่ว่า เอ้ย เราจะถือไปขนาดนั้น ถ้าเกิดเราเป็น trader เก็งกำไรอ่ะ เราก็ต้องเล่นตามแผนใน time frame ที่เราเข้าใช่ไหมคะ ตรงนี้คือระยะที่เขาขึ้นมา อันนี้คือเขาพักตัว แล้วเขาก็จะมีโอกาสที่จะขึ้นไปเนี่ย เอ้า มันถึงแล้วอะทุกคน เห็นไหมคะว่า อันนี้คือแหม่มกะนะ แหม่มไม่ใช่กะหรอกเมื่อกี้ แหม่มวัดจากฐานใช่ไหม ตรงนี้เนาะ เอาแบบง่ายๆเลย เห็นเส้นสีดำไหม จากจุดนี้มาถึงตรงเนี้ย แล้วเขาพัก แล้วพอเขาพักอะค่ะ จากจุดที่เขาพักเนี่ย มันก็จะไปเท่าเดิมอะเนี่ยนะ ปัจจุบันอะทุกคนเห็นไหมว่าเขาขึ้นมาเท่าเดิมเลย ว้าวไหม เฮ้ย ว้าวหน่อยเร็ว สวัสดีพี่รัส สวัสดีพี่ตะวันนะคะ เมื่อกี้แหม่มนึกว่ายังไม่ถึงด้วยซ้ำนะ สรุปถึงเป้าหมายมันเลยนะคะ นี่แหม่มว่าจากตรงนี้ ก็คือเส้นนี้ เราเห็นไหมคะว่าราคา ถ้าเขาหลุดจาก sideway ได้ เขาก็จะไปเท่าเดิมนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้แบบวัดมาก่อนเนาะ แต่ว่าคาดการณ์แล้วมันก็ตรงเป๊ะนะคะ ถามว่ามีโอกาสไปต่อไหมก็ไปต่อได้นะคะ ก็ไปต่อได้เรื่อยๆเนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยววันเนี้ย อันนี้คือของ time frame week แล้วณ ปัจจุบันเนี่ย ของ time frame week อ่ะเขามาชนกับ pattern continue ทุกคนเห็น throwback ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้คือ throwback ตรงนี้คือโซนใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วโมเมนตัมเนี่ยในของ time frame week อะค่ะ มัน over เห็นไหม ตรงเนี้ยคือจังหวะที่เขาลงมาเนี่ย เขาลงมาด้วย pattern SNRC 1 น่าจะเห็นนะ น่าจะเห็นนะคะว่าตรงนี้ throwback ตรงนี้โซนอะราคาลงมาเห็นไหม แล้วเขาก็ขึ้นไป แล้วมีโอกาสที่จะไป extension อีก ถูกต้องไหม ก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยเขาจะไป extension นะคะ ก็จะไปไกลกว่านี้อีก แต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นใน time frame ย่อย ก็อาจจะแบบว่าเล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมา แต่ถ้าเกิดว่าใครถือแบบ time frame ใหญ่อะ ก็มีโอกาสที่จะไปไกลกว่าเดิมอีกนะคะ อ่ะ ใครเข้าใจใน time frame week นะคะ กด 11 มาหน่อย ใครเข้าใจใน time frame week กด 11 มาหน่อย เนี่ยสมมติว่าใครซื้อทองคำแท่งเนี่ย ตรงเนี้ยน่าซื้อของเมื่อวานเนี่ย ของตอนสิ้นปีเนี่ย ตรงเนี้ยน่าซื้อ เพราะว่ามันมาชนกับ จังหวะ continue แล้วใครถือทองคำแท่งเนี่ย ก็ต้องซื้อบริเวณตรงนี้ แล้วก็ถือไป แล้วก็วัดฟิโบเอาว่ามีโอกาสขึ้นไปถึงไหน แล้วอาจจะค่อยขายก็ได้ หรืออาจจะถือต่อไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูของ time frame day เนาะ พอเรามาดูของ time frame day ใช่ไหม เมื่อวานใช่ไหมคะ day เมื่อวานปิดแบบเต็มแท่งมากๆนะคะ ปิดแบบเต็มแท่งบริเวณ ตรงนี้ day เนี่ยเขามาเคลียร์เรียบร้อยแล้ว นี่เขามาเคลียร์ตรงนี้ เห็นไหม แล้วเขาก็ เหมือน เคลียร์ไปเคลียร์มา ตรงนี้น่าจะ sideway 4 ชั่วโมงนะ อ่ะ ตรงนี้ก็คือ sideway 4 ชั่วโมง ตรงนี้ก็เป็น sideway 4 ชั่วโมงเมื่อวานใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ แบบนึงนะ อ่ะ พอเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้คือของ time frame week ที่ราคาเขา ลงมาใช้ใช่ไหม แล้วเมื่อวาน ตรงนี้มันเป็นเทรนด์ของ time frame 4 ชั่วโมงแล้วล่ะ แล้วตรงเนี้ยเขาลงมาใช้ แล้วตรงเนี้ยเขาลงมาใช้ เห็นปะ อ่ะ เขาก็ลงมาใช้ คือตรงเนี้ยมันเป็น throwback ของ time frame week ใช่ไหมคะ แล้ว day ก็มีการเคลียร์สวิงตรงนี้ แล้ว day เมื่อวานปิดเต็มแท่ง แล้ว 4 ชั่วโมงก็เป็นเทรนขาขึ้นแบบสมบูรณ์ใช่ไหม ดังนั้นก็ไม่แปลกเลยที่ราคาเขาจะขึ้นไปจากตรงนี้ได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่2 วันศุกร์อะ เนี่ยราคาลงมารับตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วถามว่าวันนี้เราจะเทรดยังไง วันนี้เราจะเทรดยังไงใช่ไหม ก็มีโอกาสที่ราคาเขาจะกลับลงมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ คือเขาก็อาจจะมีอาการย่อลงมาตรงนี้ เขาก็จะมีโอกาสที่จะย่อลงมาตรงนี้ แต่ว่า time frame ตรงนี้ไม่มีโซนเลย มองว่าตรงนี้อาจจะต้องกลับมาเคลียร์อีกหนึ่งรอบนะคะ อาจจะกลับมาเคลียร์ตรงนี้อีกหนึ่งรอบ แล้ว จุดที่น่าสนใจนะคะ ก็คือตรงนี้น่าสนใจ ตรงนี้จะเป็นจุดไกลๆก่อนนะ วางแผนแบบระยะไกลๆที่เราจะรอกันก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุด buy zone ที่เราจะรอ เพราะว่า 4 ชั่วโมงมีโอกาสย่อกลับมา ตาม pattern แล้วก็อาจจะไปแบบนี้นะคะ ดังนั้นจุดตำแหน่งของการ buy zone แต่ว่าอาจจะถึงวันนี้หรือไม่ถึงไม่รู้แต่วางแผนไว้ก่อนนะคะ ก็คือถ้ามาตรงนี้แล้วมีสัญญาณการกลับตัว ตรงนี้น่าสนใจมาก 4373 ทุกคนพิมพ์มา ตรงนี้เราเล่นของ 4 ชั่วโมงนะ ที่จะย่อกลับมาเพื่อแล้วไปต่อนะคะ 4373 ตรงนี้ แล้วก็กลับมาที่ 4 ชั่วโมงอีกหนึ่งรอบ จุด sell จริงๆจุด sell ไม่ค่อยสนับสนุนนะ แต่ว่าก็มีโอกาส แต่ว่ามันเสี่ยงมากอะทุกคน ถ้าดูจาก High Time Frame อะ แต่เผื่อเขาใจดีแล้วย่อให้เรา แบบว่าย่อให้นิดนึงอะไรแบบเนี้ย จุด sell นะคะ แต่ว่าจุด sell ต้องให้เกิด confirm เลยนะ ห้าม สำหรับแมมอะแมมว่ามันถ้าเกิดเราดู week อะมันพร้อมจะไป extension ใช่ไหม ถ้าตรงเนี้ยไม่มี confirm อะหลุดนะคะ เพราะว่าแรงที่เขาดันมาจากเส้นสีน้ำเงินตรงเนี้ย พร้อมที่จะทำลาย supply ก้อนเนี้ย จุด sell ตรงเนี้ย แน่ๆ แต่เราอาศัยบารมีนะคะว่าเผื่อเขาขึ้นแบบนี้แล้วแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ขึ้นเป็นขั้นบันไดให้เราแล้วอยู่ทำลายก่อน ก็ปล่อยไปนะคะ เราจะรอ sell เมื่อเกิด confirm นะคะ จุด sell อันตรายมาก เพราะว่าหน้า buy ได้เปรียบเนาะ แต่ถามว่ามีโอกาสลงไหม มันมีโอกาสอยู่แล้ว เพราะว่ากราฟอะมันย่อขึ้นย่อลงย่อขึ้นย่อลงอะทุกคน แต่ถ้าเรารอ confirm อะมันชัวร์ว่ามันจะลงจากตรงนี้นะคะอ่ะถามว่าตรงนี้มันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ตรงนี้มันมีจุดที่เป็น liquidity เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีโซนตรงนี้เนาะ มีแท่ง im มี pullback มีใดๆนะคะ ก็เลยเล็งว่าตรงเนี้ยค่ะ มีความที่จะเป็นไปได้ แล้วกรณีที่เขาอาจจะลงมาไม่ถึง 4373 นะคะ เราจะรอ buy ตั้งแต่บริเวณตรงนี้ เราจะรอ buy ตั้งแต่ตรงนี้ก็คือ 4422 ตรงนี้นะคะ 4422 ตรงนี้ โดยที่เราจะให้ตรงนี้ค่ะ เขาเป็น ตำแหน่งล่อซื้อเขาliquidity เนาะ แล้วเราจะมารอ buy 4422 นะคะ ของ time frame สวัสดีค่ะพี่รัก สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทุกคนพิมพ์ 4422 มา 4422 น่าจะถึงนะวันนี้ ตรงนี้ต้องรออย่างดีเลยนะ ไม่นั้นหลุดนะคะ จุด sell 4495 ขอไปดู M15 หน่อยนะ แต่ว่า M15 มีตรงนี้นะ ให้เป็นสีเหลืองไว้แล้วกัน เป็นของ M15 นะคะ ในกรอบสีเหลืองตรงนี้จะเป็นของ time frame M15 เดี๋ยวติดราคาไว้ให้นะคะ โอ้ เลขสวยมาก นี่เลย ตอง4ไปเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ ของ M15 2 จุดนี้ ถ้าหลุดโซน 4444 ก็มารอโซน 4422 ได้เลยนะคะ รอ confirm นะ รอ confirm นะคะ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดไม่รอ confirm อ่ะ หน้า buy อ่ะ หมายว่าน่าสนใจกว่าหน้า sell สมมติกรณีแบบไม่อยากรอ confirm อ่ะ ไม่ค่อยอยากให้ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ คือตรงเนี้ยที่ให้ sell อะค่ะ มันมี QM sell ของ 4 ชั่วโมงอะ รองรับอยู่ด้วย แต่ว่ามันก็ยังเสี่ยงอยู่ดีนะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่มี supply control นะคะ เราก็เลยต้องรอให้เขาสร้างใหม่ โดยใช้ QM ตรงเนี้ยเป็นโซน control แทนนะคะ โอเคไหม วันนี้แผนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีทำกำไรตั้งแต่ต้นปียันสิ้นปีเลยนะคะ ขอให้ทำกำไรให้ได้นะ เพราะว่า หลักการอะในการเทรดก็คือ หาแผนที่ตัวเองถนัดนะคะ ให้เจอนี่จุดที่แหม่มให้เนี่ยแหม่มให้จุดที่องค์ประกอบในการเทรดอะค่อนข้างจะครบ แต่ตอนนี้ราคามา ขอให้ทุกคนรอให้มันเกิด pattern นิดนึงอะ ไอจุดที่แหม่มให้พวกเนี้ย คือเช็คแล้วว่า checklist มันอะมีนะคะ แต่ตอนที่เขาลงมา โมเมนตัมเขาอะไม่รู้ว่าตอบสนองไหม ดังนั้นวิธีการของเราก็คือรอให้เกิดการกลับตัว นะคะ เราไม่ต้องมาหาจุดเริ่มต้นเองแล้ว ตอนนี้แหม่มหาให้ละ แต่ว่าเราให้เรารอ pattern การกลับตัวนิดนึง ก็คือจุดพวกนี้ก็สามารถทำกำไรได้ นะคะ โอเคไหม วันนี้ไปแล้วนะ ขอให้ทุกคน <laughs> ขอให้ทุกคนนะคะ มีสติ มีสตังค์ มีอะไรอีกอะ สติสตังค์ มีความสุขในการใช้ชีวิตตลอดปีตลอดไป โอ้โห อวยพรเหมือนประมาณ <laughs> นั่นแหละ ขอให้ทุกคนโชคดีทำกำไรนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ